สวัสดีครับพี่น้องช่องตะวันปันอาชีพทุกท่านนะครับ วันนี้ตะวันปันอาชีพจะพาพี่น้องมาทำเห็ดฟาง จากฟางข้าวนะครับ เป็นเห็ดฟางกองเตี้ย ขั้นตอนแรกนะครับ ต้องเอาฟางไปแช่น้ำไว้1คืนนะครับ แล้วก็นำมาให้สะเด็ดน้ำ ผึ่งไว้ในที่ร่มให้สะเด็ดน้ำนะครับ ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงนะครับ ให้มันมาด EP นี้ทำสำหรับคนที่อยู่ไกลไม่มี โรงแป้งนะครับ ถ้าไม่มีโรงแป้งก็ไม่สามารถที่จะ มีกากมันนะครับ มาทำเป็นเห็ดกองเตี้ยได้ ก็จะได้พาพี่น้องมา ทำเห็ดฟางกองเตี้ยจากฟางข้าว เป็นการต่อยอดการทำนานะครับ นอกจากจะเอาไปทำเป็นเห็ดนางฟ้านางลมนะครับ เราก็เอามาทำเป็นเห็ดฟางได้นะครับ ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากนะครับ หาบล็อกนะครับ บล็อกจะเป็นการตีกล่องไม้
แม่มาตอนไหน
หรือจะเป็นลังผลไม้เก่าอย่างผมใช้นี่ก็ได้นะครับ
ทำไมได้ใช้เชือกนั่น
อันดับแรกเราก็วางเชือกลงไปที่ก้นตะกร้านะครับ
ลืม
วางเป็นรูปไขว้กัน จากนั้นก็นำฟางนะครับมาอัด เป็นชั้นนะครับ กดเบาๆไม่ต้องแน่นมากนะครับ กดเบาๆ ตามด้วยขี้วัวนะครับ ขี้วัวนี้เราลดน้ำให้เปียกแล้วนะครับ เอามาโรยบางๆ เพื่อเป็นอาหารเห็ดนะครับ ขี้วัวนะครับ และจะเพิ่มความร้อนใน ของเห็ดของเราด้วย จากนั้นก็นำเชื้อเห็ดฟาง เชื้อเห็ดฟางเราต้องยีให้ละเอียดนะครับ ผสมด้วยอาหารเหลืองนะครับ แล้วก็แป้งข้าวเหนียวใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ผสมให้เข้ากัน แล้วนำมาโรยนะครับ การโรยก็โรยขอบตะกร้านะครับ ชั้นที่2ก็ทำเหมือนกันนะครับ ชั้นที่2ก็ทำเหมือนกัน ผมจะทำประมาณ3ชั้นนะครับ ชั้นที่2ก็เราก็โรยด้วย ฝุ่นขี้วัวนะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะเอาเชื้อเห็ด มาโรยขอบตะกร้าเหมือนเดิม ทำซ้ำๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นก็ฟางมาอัดลงตะกร้านะครับ นอนอยู่ไหน
นอนอยู่รถยังว่าอยู่
เอาไปนอนไหนอยู่ในคน
หยอกเขาจะเขาหยอกก็ของขึ้นเขาก็รำคาญตัว เขาหายไปเครียด
ชั้นที่3นี้เราจะโรยขี้วัวให้ทั่วเลยนะครับให้เต็มหน้าก้อนเลย ชั้นสุดท้ายนะครับเราจะโรยให้เต็มหน้าก้อน เราก็ใช้ เห็ดโรยให้เต็มหน้าก้อนเหมือนกันนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ฟางมาเกี่ย ทับ เชื้อเห็ดบางๆนะครับไม่ต้องหนามาก เพื่อป้องกันเวลาที่เรา คลุมพลาสติกแล้วพลาสติกจะไม่ติดกับเชื้อเห็ดของเรานะครับ ก็ทำการผูกให้เรียบร้อยนะครับ บางคนก็อาจจะไปอัดที่แปลงเห็ดแต่ผมอัดอยู่ในร่มก่อนนะครับ แล้วถึงเวลาผมถึงจะย้ายไปลงแปลงอีกทีหนึ่ง แปลงหนึ่งผมใช้อยู่ประมาณ18ก้อน นะครับ ใช้18ก้อน ก็จะทำที่18ก้อน ทำเสร็จนะครับก็จะเป็นช่วงเย็นพอดี ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนครบนะครับ จากนั้นก็เตรียมแปลงนะครับ เตรียมแปลงให้เรียบร้อย เหมือนกับที่เราจะทำเห็ดฟางกองเตี้ยทั่วไป แล้วก็นำก้อน ฟางที่เรา อัดเห็ดเรียบร้อยแล้วนะครับมาเรียงกัน แปลงนี้ผมจะทำอยู่ที่18ก้อนนะครับ หลักการที่ผมจะทำก็คือทำเป็นเห็ดฟางกองเตี้ยโดยใช้ ฟางข้าวเป็นวัสดุเพาะ เพื่อที่จะให้พี่น้องทุกคนได้เปรียบเทียบดูระหว่าง วัสดุเพาะโดยใช้ฟางข้าว และกากมันนะครับ ระยะห่างของก้อนฟาง ก็จะอยู่ที่ประมาณ1คืบกว่าๆนะครับ หรือประมาณ15เซน บางคนก็อาจจะเอาบล็อกมาวาง เราใช้เป็นบล็อกไม้ก็ได้นะครับตีเป็นบล็อกไม้ แล้วก็มาอัดตรงแปลงนี้ก็ได้ แต่ผมจะทำก้อน อยู่ในร่มก่อนนะครับ ผมจะนั่งอัดก้อนเห็ดอยู่ในร่มก่อน พอตอนเย็นผมถึงเอาออกมาเรียงนะครับก็พอดีกับ ทำก้อนเห็ดเสร็จพอดีนะครับ การทำ เห็ดฟาง กองเตี้ยหรือกองสูงจากฟางสมัยก่อนนี้ เราก็เคยทำกันนะครับ แต่ขั้นตอนและวิธีการ มัน ยุ่งยากกว่าการนำกากมัน มาทำก็เลยไม่ค่อยนิยมทำกัน แต่สำหรับพื้นที่ที่ห่างไกลโรงงาน ก็จำเป็นที่จะต้องใช้สูตร ทำจากฟางข้าว เพราะถ้าไปเอา กากมันจากที่อื่นไกลๆ ก็จะไม่คุ้มค่ากับค่า รถค่าที่เขามาขนส่งมาให้เรา บางคนบอกว่ามันก็ยุ่งยากไหมมันก็ จะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากในการแช่ฟางคือเราต้องแช่ฟางไว้ก่อน เราถึงจะมา อัดเป็นก้อน เห็ดฟางได้ แต่ถ้าเราทำจนชำนาญแล้วการอัดก้อนแต่ละก้อนก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ สำหรับฟางข้าวเราสามารถใช้ได้ทั้ง หลังจากนั้น เราก็นำเชื้อเห็ดฟางมาโรยนะครับ โรยที่พื้นดินเหมือนกับที่เราก็ทำกองเตี้ยทั่วไป เพื่อเพิ่มผลผลิต ให้เราได้เห็ดเยอะขึ้น การที่เราจะได้จากก้อนฟางอย่างเดียวเราก็จะได้จากพื้นดินด้วย โรยเชื้อเสร็จเราก็รดน้ำให้ชุ่มทำทุกขั้นตอนเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นก็คลุมแปลงให้มิดชิดแล้วก็ กลบดินให้รอบนะครับ สวัสดีครับ